สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อคืนโดนพายุ โนรูถล่ม ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับ <coughs> เลยพามาดู พามาชมคอก หมู หลังจากที่พายุถล่ม โอ้โหตรงนี้น้ำ ท่วมหน้าคอกเลยครับเนี่ย น้ำท่วมหน้าคอก แต่ว่าใช้ผ้ายางกันไว้แล้วครับ ตัวนี้คอกของ ตัว ลูกหมู ตัวนี้เพิ่งให้ผักบุ้งกิน ตัวนี้หมูพันธุ์ อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็ ตัวนี้เจอรี่ กำลังกินผักบุ้งอยู่กับลูกหมูน้อย แล้วก็ คอกเละมากหลังจากโอ้ตอนนี้ตัวผู้โกโก้โกโก้ กินไม่สน ก็เจ้าโคกฮะตัวนี้ก็คือเราล้อมผมล้อมตะข่ายไว้ครับเนี่ย ล้อมตะข่ายให้ลูกหมูวิ่งเล่น ลูกหมู8ตัวที่คลอดใหม่วิ่งเล่น เดี๋ยว คือมีวัสดุใช้วัสดุที่มีอยู่ ให้มันวิ่งเล่นประมาณพื้นที่ประมาณสัก5 เมตรคูณ5 เมตรนะวิ่งเล่น นี่ลูกหมูจะอยู่คอกนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดู ลูกหมูจะอยู่คอกนี้ แล้วก็คอกนี้ก็ยังทำไม่เสร็จกำลังรองบในการทำไปเรื่อยๆครับ นี่พามาดู ลูกหมูตัวนี้จะแม่มันชื่อ ช็อกโก กำลังกินผักบุ้ง สงสัยลูกมันนอนอยู่ เดี๋ยวถ้าลูกมันวิ่งเล่นเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวดู รอบๆคอกว่าจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนครับหลังจากโดน ฝนถล่ม มันชอบขุดหลุมกันเนี่ย ขุดหลุมพยายามจะหนี นี่ ลูกหมู8ตัว ตัวนี้เจ้าช็อกโกครับ ตัวนี้คอกนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จ กำลังทำอยู่ครับ น่าจะมีหาสมาชิกใหม่ หาสมาชิกใหม่มาลง เจ้าโคก คก นี่เจ้าอ้วนอยู่ใกล้ๆกัน เจ้าอ้วนนี่ผสมพันธุ์แล้วสรุปว่ามันไม่ได้ท้อง ก็ให้เจ้าโกโก้เนี่ยบักทึก ไอ้โกโก้บักทึก ผสม คอกเละมากโดนพายุถล่มเมื่อคืน ตัวนี้ลูกหมู เจ้าเจอรี่ เจอรี่ เจอรี่ คอกนี้2ตัว คอกนี้2ตัว พยายามโรยแกลบนะฮะเนี่ย คอกมันจะเละหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวจะให้อาหารเที่ยงมันให้ผักบุ้งมันกินครับ